ถ้าผมออก R6 ผมจะเจออะไรมั่ง มาดูกันที่ราคาก่อนเลย R6 ตอนนี้ไม่มีผลิตแล้ว ถือว่าเป็นของ rare มากๆ และก็ตามมาด้วยราคาที่ค่อนข้างตึง ขึ้นอยู่กับสภาพแล้วก็เลขไมล์ราคาในตลาดมือ สอง อยู่ที่ สองแสน กลางๆ ถึง สามแสน ต้นๆ ขนาดเครื่องยนต์ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี หนึ่งร้อยสิบแปดจุดสี่ แรงม้า ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย รอบต่อนาที สี่สูบเรียง น้ำหนักตัวรถ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลกรัม ถือว่าไม่หนักมาก เวลามาคร่อมอาจจะเขย่งนิดหน่อย ผมสูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า สิ่งที่จะเจอตอนออกมาดูข้อเสียก่อนเลย ท่าขับขี่โคตรหมอบ ออกทริปทีนึงนี่ปวดหลังแน่ๆ ไม่เหมาะกับสายซ้อนเลย เพราะว่าเบาะโคตรสูงและเล็กมาก ไม่อยากคิดสภาพตอนออกทริป เป็นรถที่ร้อนเร็วมาก ดูจากไมล์ดิ อันนี้เพิ่งดับนะเนี่ย หนึ่งร้อยสิบสี่ องศา อันนี้เตาเผาหรือเปล่า กินน้ำมัน สิบสี่ถึงสิบห้า โลลิตร เอาง่ายๆคือแดกนั่นแหละ รอบต้นไม่ค่อยมีแรง แล้วก็ไม่มีตัวบอกน้ำมัน อันนี้ต้องกะเอาแล้วนะ ข้อดีไม่มีอะไรมาก รถโคตรหล่อ รถโคตรแรง เสียงแม่งโคตรเอกลักษณ์ ส่วน service ส่วนตัวเจ้าของรถรับได้ รอบเล็กหลักพัน รอบใหญ่หลักหมื่น ชอบก็จัดจะประหยัดทำไมล่ะ ใครอยากดูรุ่นไหนอีก คอมเมนต์ไว้ใต้ล่าง แล้วก็กดติดตามให้ด้วย